อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ พบกันเช้าวันนี้วันอังคาร ที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ โอ้ เผลอแป๊บเดียวนะครับ <laughs> สัปดาห์ที่สาม ของปีใหม่ก็กำลังจะผ่านไป อากาศยังหนาวเย็นนะครับ นครพนมเช้าวันนี้ก็ยัง สิบห้า สิบหก องศานะครับ เห็นว่าจะมีลมหนาวระลอกใหม่มานะครับ ก็ ดูแลสุขภาพนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนนี้มีเตะกันคู่หนึ่งนะ ไบรตันกับบอร์นมัธ โอ้โหนะ <laughs> เจ้าถิ่นไม่ยอมตาย สุดท้ายได้ประตูตีเสมอในนาทีบาปนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้บอร์นมัธทีมเยือนนำ อยู่ กว่าชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกเลย แต่สุดท้ายก็แบ่งแต้มจนได้ จบ ยี่สิบสอง เกมพรีเมียร์ลีก โอ้ สัปดาห์นี้ที่ผ่านมานี้นะครับ ทีมหัวตารางนี่ผลงานไม่ดีเลยนะครับ ไม่มีทีมไหนชนะเลย อืม เนี่ยฟุตบอล <laughs> ก็ บางทีก็ต้อง โอ้ คือประมาทไม่ได้ช่วงหลังนี่ทีม ในพรีเมียร์ลีก แต่ละทีมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมในกลุ่ม อดีตมา <laughs> ไม่ใช่อดีต พวกทีมชั้นนำแล้วกันนะ เออ นะ พวก top six แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนซิตี้ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี พวกเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็น ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุด แล้วก็ อุดมไปด้วยนักเตะชั้นนำของโลกนะครับ แต่จะประมาททีม ใน ระดับเขาเรียกว่า เอาละก็สามารถ เบียดเข้ามาอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ แต่ว่า ด้วยศักยภาพของทีมก็ยังไม่สามารถ เทียบได้กับทีมชั้นนำ ได้นะครับ แต่ อย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห ความมุ่งมั่น แม้ว่าจะ ขาดนักเตะชื่อดังนะครับ แต่ว่า จะเอาชนะทีมกลางตารางหรือท้ายตาราง ไม่ใช่เป็นอะไรที่ทำได้ง่ายๆนะครับ หลายครั้งเราก็เห็น ไม่ใช่เฉพาะ ในพรีเมียร์ลีกด้วย โอ้โห ใน เอฟ เอ Cup <laughs> หงายท้องกันไป หลายทีม หลายครั้งหลาย ฤดูกาลก็มีให้เห็นเป็นประจำนะครับ ก็ นี่แหละฟุตบอลครับ เสน่ห์ของฟุตบอล ในส่วนของ ทีมรักของเรา หงแดงลิเวอร์พูล ฤดูกาลนี้ เพิ่งจะสัปดาห์ที่สามของเดือนมกราคมนะครับ แต่ ความรู้สึกของเรา เด็กหงส์ มัน ดูเหมือนจะคาดหวังอะไรยาก <laughs> ในฤดูกาล ในห้วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลืออะไรให้ลุ้นอีกในฤดูกาลนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง ในพรีเมียร์ลีก ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับ โอกาสที่จะ ทำอันดับ ให้ดีกว่านี้เนี่ยอย่าว่าแต่ลุ้นแชมป์เลยนะ เอาแค่ ขึ้นไปเป็นที่สามหรือที่สองเนี่ยโอ้ มันมันดูยากจริงๆนะครับด้วย ช่องว่างของคะแนนที่มีอยู่นะครับตามหลัง ทีมอันดับสามอันดับสี่ สองอันดับสามนะครับแมนซิตี้แอสตันวิลล่าอยู่ เจ็ดแปด คะแนนนะครับ ในขณะที่ตามหลัง จ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ถึงสิบสี่แต้มนะครับ โอ้ยากจริงๆตอนนี้ก็คงต้องมาดูว่า จะรักษาอันดับที่สี่ ได้หรือเปล่านะครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จ่อมาแล้วตามหลังแค่หนึ่งคะแนนนะครับเชลซีก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ง่ายในพรีเมียร์ลีกนี่ไม่ง่ายจริงๆนะครับ จะรักษา top four นี่ถือว่าเป็น ภารกิจ ไม่ง่ายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทีม ที่ต้องมา วัดกันนี่โอ้โห แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่รักคู่แค้นตลอดกาล เชลซีซึ่งได้โค้ชใหม่ ได้ได้โค้ชใหม่ทั้งสองทีมนะ ไมเคิลคาริชกับ เลียมโรซิเนียนะครับมารับหน้าที่ ในห้วงเวลาที่เหลืออยู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซี ชักเสียวแทน อาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ประมาทไม่ได้ นะครับ ทีมอื่นนะไบรตัน โอ้นะ ได้ top four ในพรีเมียร์ลีกนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ <laughs> เมื่อดู สภาพแวดล้อม เอา top four นะ พรีเมียร์ลีก <laughs> เพื่อไปแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ้ตอนนี้ยังอยู่ในรอบเฟสลีกซูเปอร์ลีกอยู่เลยนะครับเหลืออีกสองนัด ลิเวอร์พูลจะไปเยือน โอลิมปิกมาร์เซย์นะ วันคืนวันพุธ พรุ่งนี้แหละนะครับ เช้ามืดวันพฤหัส อืม ถ้ายังต้องการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ต้องชนะมาร์เซย์นะครับ แล้วก็ต้องดูผลการแข่งขันคู่อื่นด้วยเพื่อ ก็ประมาทไม่ได้ นัดสุดท้ายสัปดาห์หน้าแม้ว่าจะได้เตะในแอนฟิลด์กับคาราบักก็ตามนะครับ ประมาทไม่ได้ แต่นะ ถึงจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ โอ้โหนะ อุดมไปด้วย ทีมชั้นนำทั้งสิ้นนะครับ แต่ละด้านยังอยู่กันครบนะครับ ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับ อาร์เซนอล แมนซิตี้ยังอยู่นะ เชลซีก็ยังอยู่ ทีมไหนอีก โอ้ ดูทรงแล้ว โอลิม ไม่ใช่โอลิมปิก เอ่อ เปเชนะ แชมป์เก่า ไบเยิร์นมิวนิก อย่างนี้นะ อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด โอ้ ตาย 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 เห็นชื่อทีม ที่จะต้องฝ่าไปแต่ละด่านนี่ เอาแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เหมือนฤดูกาลที่แล้วแล้วกันนะ <laughs> ถือว่าเสมอตัวนะ ถ้าผ่านเข้าไปเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ได้ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ ถ้ามากกว่านั้นถือว่ากำไรนะครับ อืม เอาอย่างนี้แหละนะครับ แชมเปี้ยนลีก ส่วน คาราบาวคัพเราตกรอบไปแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึง เอฟ เอ คัพนะครับ ตอนนี้อยู่ที่รอบที่สี่นะครับ ลิเวอร์พูลจะ เจอไบรตัน โอ้โห ทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันในรอบที่สี่ ใน เดือน กุมภาพันธ์นะครับ คืนวันเวลาวาเลนไทน์นะครับ <laughs> เช้ามืดวันที่สิบห้า คืนวันที่สิบสี่ กุมภา เจอไบรตันที่แอนฟิลด์ ถ้าจะไปให้ถึง โทรฟี่บางที เอฟ เอ คัพ อาจจะดูง่ายกว่า รายการอื่นอย่างพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกนะ แต่ หันไปดูทีมที่ ยังอยู่ในเส้นทางสิครับ <laughs> มันก็ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งสิ้นนะอยู่กันครบเลยนะ โอ้โหนะ อาร์เซนอลยังอยู่ <laughs> แมนซิตี้ก็ยังอยู่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ยังอยู่ โอ้ จะขาดก็แต่เพื่อนรักเราเท่านั้นแหละ รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลเจอไบรตัน โอ้โห นี่กันบอลน็อกเอาท์นะครับ นัดต่อนัด ผ่านเข้าเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมีโอกาสเจอของแข็ง โอ้ ว่ากันไปนะต่อนัดแล้วกันเอฟเอครับ อย่าไปหวังอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นฤดูกาลที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูล โอ้ มองข้ามไปฤดูกาลหน้าเลยดีกว่านะครับ <laughs> อาร์เนอ ชล็อตจะยังอยู่กับเราหรือเปล่า โอ้โห จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่านะ คงไม่ตกชั้นน่ะพรีเมียร์ลีกคงได้เล่นแหละ <laughs> เอฟเอครับคาราบาวครับ ยังไงก็ได้เล่นแน่นอน เพราะฉะนั้นอันดับสี่ ของพรีเมียร์ลีกเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าคือเป้าหมาย น่าจะเป็นเป้าหมายหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ของลิเวอร์พูลนะครับ นอกเหนือจาก ต้องมาลุ้นว่า อาร์เนอร์ ชล็อตจะยัง แบกรับความกดดัน ต่อไป ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนแหละนะครับ รวมทั้งตัวเองด้วย เด็กของทุกหมู่เหล่านะครับ <sighs> จบเร็วกว่าที่คาดฤดูกาลนี้ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ